ทำไม ป๊าเขาไม่ให้ลงไปด้วยแค่นี้ ไม่พอใจขุดที่นอน ทำลายข้าวของ ฮะ ทำไม ทำลายข้าวของเดี๋ยวเหอะ ยังไม่ถึงที่เวลาที่ตัวเองจะลง เข้าใจไหม เดี๋ยว เดี๋ยวโดนอีกเดี๋ยวโดนอีกเดี๋ยวโดนอีก อะอะ อะ อะ กัดคู่แม่นะ เออเล่นลูกบอลไป เขาให้ลงด้วยเนี่ย โอ้ยดีใจดีใจเอาไปไปเลยไม่ต้องมาโดดใส่แม่เอาไปไปเลยค่ะ ไปเดี๋ยวปิดแอร์ด้วยปิดแอร์
รอก่อนรอก่อน
เดี๋ยวรอก่อน
รอก่อน มานี่รอก่อน
พาเพลิน ไปแล้ว
รอก่อน
รอเป็นไหมเนี่ย ดูนะดูนะ เอาไป ไปเลย ไป ไปเลยไหนข้าวเสร็จหรือยัง ให้หายดีก่อนให้กลับไปกินที่เดิมลูก เอาไปตามป๊ามานับก่อนไปตามป๊ามานับก่อนไปตามป๊ามานับก่อน ไปตามป๊ามานับโอ้ย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
มีมารยาทเรื่องนี้เรื่องเดียวอ่ะ เรื่องกินน่ะถ้าไม่นับก็ไม่กินต้องกินข้าวด้วยนะกินขนมไม่ได้ เออ เออเฮ้อ ไปเลยเล่นไปเลยนะ เออ